เตือนหลังเดือนพฤษภาคม สามดาวใหญ่ย้าย พายุดวงชะตาจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดชั่วกาล สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน จงน้อมรับเอาไว้ โดยการฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญ และพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวร ที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียที แล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายในสามวันเจ็ดวันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม มีดาวสามดวงใหญ่ที่สุด ในรอบหลายสิบปี หรือว่าหลักร้อยปีนี้ จะเปลี่ยนแปลงย้ายพร้อมกันในช่วงเดือนพฤษภาคม ปกตินี้ดาวหนึ่งดวงนี้ ดาวพฤหัสบดี เสาร์ ราหู ก็จะย้ายปีละดวงบ้าง ปีหนึ่งสองดวงบ้าง อยู่คนละเดือนบ้าง แต่รอบนี้เขาเล่นสามดวงในปีเดียวกัน แล้วก็ในเดือนเดียวกันด้วยนะคะ มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่ายุคใหม่กำลังจะมา ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเรื่องแบบนี้กัน แต่ว่าที่จะพูดในเรื่องของดวงดาวหนึ่ง ที่มีความเปลี่ยนแปลง แล้วมันก็จะกระทบแบบเต็มๆ เราก็โดน คุณพ่อคุณแม่ของเราก็โดน อิทธิพลดาวเสาร์เหมือนกัน ลูกเราเพื่อนเราแฟนเรา โดนกันทั่วหน้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงอิทธิพลของดาวเสาร์นะคะ ที่มันจะกระทบในชีวิตมนุษย์มันมักจะก่อให้เกิดเรื่องอะไรกับชีวิตของเรานะคะ จากนี้ไปแล้วบอกเลยว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไป สองปีครึ่งแน่นอน ว่านี่ก็คือในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันก็เล่นไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี้สิ่งที่เกิดจากนี้ไปมีเรื่องดังนี้ ทุกท่านคะ ดาวเสาร์มันเป็นดาวที่ใหญ่มาก สองปีครึ่ง เพราะจะย้ายหนึ่งราศี ข้อแรกคือเงินจะสแกนให้เห็นตัวตนของเราจากคนที่ไม่จริงจัง กลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้น อิทธิพลสำคัญ สมมุติว่าเรามีลูก วันนี้เราก็อาจจะสนุกสนานกับชีวิต เพราะว่าบางทีวัยเรียนหรือว่าวัยทำงาน ยังไม่ได้เจอบททดสอบอะไรหนักๆ หรือตัวเราเองนะคะ บางทีอาจจะไม่ค่อยได้ หรือว่ายังไม่ได้เจอบททดสอบอะไรต่างๆ แต่จากนี้ไปพอดาวเสาร์มันเคลื่อนย้ายแล้ว มันจะส่งอิทธิพลต่างๆ ข้อที่หนึ่งคือมันจะเจอหนทางชีวิตของตัวเอง จากชีวิตที่สบาย หรืออาจจะใช้ชีวิตแบบลำบากหน่อย แต่มาวันนี้มันจะทำให้เราเปลี่ยนชีวิต หรือเปลี่ยนนิสัย กลายเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตมากขึ้น เหมือนกับว่าเราจะย้ายงานนะคะ ทีมงานเดิมอาจจะใช้คำว่าวิธีการบริหารแบบสบายๆชิลๆ แต่ถ้าใครโยกย้ายงาน ดาวเสาร์มันจะไปโคจรสัมพันธ์กับดาวพุธ ดาวราหู ดาวศุกร์ของดวงเมืองนะคะ มันบ่งบอกให้ว่าถ้าไปอยู่ที่ใดก็ตามและชีวิตจากนี้ไปของคนโดยทั่วไป จะมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิตมากขึ้น จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย แต่อย่างน้อยกรอบของการใช้เงินสมัยก่อน อาจจะชอบอะไรก็ซื้อ ไม่ชอบก็โอเค หรือถ้าชอบซื้อบ้าง ไม่ซื้อบ้าง แต่ว่าจากนี้ไปจะดูความสำคัญของการใช้เงินละเอียด รอบคอบมากยิ่งขึ้น แปลว่าเราทั้งหลายคน เราจะมีวินัยในการจับจ่ายใช้สอย ในการดำเนินชีวิตเพิ่มมากขึ้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่จะบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบเจอกับทุกคนเลยนะคะ บางราศี บางราศีไม่เจอ แต่อย่างน้อยอิทธิพลของแรงกดดัน แรงกระเพื่อมของดาวเสาร์นี้ มันจะแผ่ไปทั่วทุกคน อยู่ที่ว่าเราอยู่รัศมีแค่ไหน เหมือนกับว่ามันมีลมแรง คนอยู่หน้าพัดลมก็จะเจอลมแรงขึ้นหน่อย เปิดลมพัดตัวใหญ่ๆลมแรง ถ้าคนอยู่ท้ายสุด บางราศีอยู่สุดท้าย มันอาจจะได้ลมผิวเผิน เข้ามากระทบผิว โอ้ ชื่นใจ แต่ก็โดนถูกไหมคะ แสดงว่าดาวเสาร์คือแรงกดดัน มันจะเป็นสภาวะที่ทำให้เรานั้น มีวินัยในการดำเนินชีวิตเพิ่มมากขึ้น อยู่ที่ว่าเราจะรับรู้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะ แต่อย่างน้อยชีวิตเปลี่ยนนะคะนี่แหละแรงกดดันการดำเนินชีวิต มันจะตึงขึ้นนะคะ ข้อที่สอง ส่วนใหญ่มันก็จะมีเหตุให้ย้ายที่อยู่อาศัย หลายคนทุกท่าน รู้สึกไหมคะ ตั้งแต่ต้นปีมา เราไม่เคยคิดที่จะย้ายบ้าน เราไม่เคยคิดที่จะย้ายที่อยู่ ต่อมาเปลี่ยนที่อยู่เฉยเลย อะไรแบบนี้ บางคนเปลี่ยนเตรียมการมาแล้ว บางคนเปลี่ยนแบบไม่เคยเตรียมการมาก่อน บางคนคือเจอการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน ดาวเสาร์คือสถานที่คืออากาศปลูกสร้างนะคะ เมื่อโคจรย้ายอยู่ตำแหน่งของวินาศของดวงเมือง ส่วนใหญ่หลายคนก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่จะย้ายที่อยู่อาศัย อย่างน้อยก็ต้องตกแต่งต่อเติมบ้าน หรือที่อยู่อาศัยอาคารสถานที่ บางคนเขาใช้วิธีแก้เคล็ด เราบอกนะคะว่าจากนี้ไปท่านผู้ฟังทุกท่านคะ แรงกระเพื่อมแรงกระทบเรื่องของที่อยู่อาศัยท่านจะเปลี่ยนแปลงไปจากมากจะน้อย สุดแต่ดวงของเรา แต่เจอกันทั่วหน้านะคะ แน่นอนค่ะ และที่สำคัญ ท่านอาจจะไม่เคยคิดที่จะย้ายที่อยู่อาศัย บางคนไม่เคยย้ายเลย อยู่ๆก็ย้ายนะคะในช่วงปีสองปีนี้บางคนย้ายปีนี้เลย เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์สองปีครึ่ง จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ แสดงว่าจากนี้ไป แรงกระเพื่อมแรงแน่ๆ จากนี้ไปแสดงว่าใครที่เตรียมความพร้อมในเรื่องของการย้ายที่อยู่อาศัยสำเร็จแน่ๆ ใครที่ไม่คิดว่าจะย้ายก็ย้าย แล้วก็มีโอกาสที่จะอยู่นาน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เตรียมอารมณ์เตรียมใจไว้ก่อน แล้วก็เตรียมความรู้สึกไว้ก่อน หรืออย่างน้อยจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ที่อยู่อาศัย บางคนอยู่ที่เดิมนี่แหละ แต่เอาบ้านไปเข้ากู้แบงก์เห็นไหม กลายเป็นไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของเราแล้วนะ แต่เราก็อยู่ที่เดิมอยู่นะ บุคคลที่จะรีไฟแนนซ์มันควรที่จะเปลี่ยนแบงก์นะคะ ในการทำธุรกรรมอะไรก็ตาม เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย เห็นไหมมาแล้วนะคะ ธุรกรรมของบ้านที่อยู่อาศัยจะเยอะมากๆ ในช่วงนี้ไปให้ทุกท่านเตรียมการเตรียมอารมณ์เตรียมใจได้เลย ชีวิตเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย หลายคนจะไม่เหมือนเดิม ใครที่ปีนี้มีความคิดหรือกำลังจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เขียนมาคุยกันนะคะ เราเชื่อว่ามีหลายท่านด้วยเลย ทุกท่านลองคอมเมนต์ได้ ใครที่ฟังคลิปนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เรื่องของที่อยู่อาศัยจะเจอค่อนข้างชัดเจน ลองดูนะ เราว่าหลายคนเตรียมทำหรือว่าซื้อบ้านกันใหม่ บางคนเอาบ้านไปจำนอง บางคนขายบ้าน บางคนตกแต่งต่อเติมรีโนเวทครั้งใหญ่ บุคคลย้ายที่อยู่อาศัยหรือย้ายประเทศก็มี ย้ายจังหวัดก็มีนะคะ คือไม่ได้มีบ้านแต่ว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรแบบนี้ เจอแน่นอนเกี่ยวกับการที่อยู่อาศัยและอสังหานะคะ ซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆนานา เจออันนี้เยอะมาก เดี๋ยวทุกท่านลองดูตัวของเรานะคะ ไม่ได้เปลี่ยนที่อยู่เอาอยู่ๆเพื่อนเราเปลี่ยนก็ไม่คิดว่าจะย้ายที่อยู่ก็ได้ย้าย แฟนมีการย้ายที่อยู่อาศัย แฟนเรามีการซื้อบ้านใหม่ บางคนมีซื้อที่ดินที่เตรียมไว้สร้างบ้าน เห็นไหมคะ นี่คือเรื่องของอสังหาที่เพิ่มแรงมากยิ่งขึ้น จากนี้ไปเพื่อที่จะเตรียมฟังข่าวคราวของตัวเองในครอบครัว คนใกล้ชิดต่างๆนานา บุคคลที่ว่าจะซื้อที่ทางเพื่อที่จะนำมาปล่อยให้เช่า ธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับอสังหาบูมแน่นอนค่ะ ใครที่มีไอเดียที่จะหาผลประโยชน์อะไรเกี่ยวกับการทำธุรกรรมนะคะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์สำเร็จ บางคนขายบ้านอยู่ไม่ได้อะไรนี้ โอนกรรมสิทธิ์ต่างๆ บางคนได้ที่ดิน ข้อที่สาม ดาวเสาร์ ทุกท่านรู้ไหมคะ ว่ามันเป็นดาวที่เกิดแรงกระเพื่อม ดาวเสาร์ทับดาวศุกร์ของดวงเมือง ดาวศุกร์ความรัก ดาวเสาร์ไม่ค่อยถูกกับดาวศุกร์นะคะ มันมีคำสโลแกน ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ดาวศุกร์ความรัก เสาร์มันเป็นศัตรูความรัก ก็แปลว่า เหมือนคำว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกไอ้ศุกร์กับเสาร์นี้เจอกันทีไรมีปัญหาทุกที มีการเลิกรากันร้างรากันอย่างรุนแรงมากค่ะ ทุกท่านเตรียมการครั้งสำคัญได้เลย ว่าจากนี้ไปชีวิตคู่ไม่เหมือนเดิมเห็นไหม เมื่อสักครู่นี้ที่อยู่อาศัยไม่เหมือนเดิมอะไรไม่เหมือนเดิมบ้าง นิสัยใจคอ นิสัยใจคอของคนข้อแรกนะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจะมีวินัยเพิ่มมากขึ้น นิสัยเราจะไม่เหมือนเดิม ข้อที่สองคืออยู่ที่อาศัยจะไม่เหมือนเดิม ย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายอสังหาเปลี่ยนแปลง บางคนขายบ้าน บางคนซื้อบ้าน ช่วงนี้ทำธุรกรรมเยอะมากกว่าปกติ ข้อที่สาม ชีวิตคู่จะไม่เหมือนเดิม อันนี้กรณีที่โสดอยู่ก็จะมีคู่ได้นะ ไม่ใช่ว่าโสดอยู่ก็ยิ่งโสดไปกันใหญ่ ก็ไม่ใช่นะคะ ก็นึกว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแปลงเก่าไปใหม่มา เรียกว่าแรงกระเพื่อมนี้สำคัญค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ เราขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าข้อนี้อยู่ในอันดับท็อปของดวงชะตาดาวเสาร์จากโสดก็มีคู่ได้นะคะ แต่ว่าบางคนอันนี้เยอะเลยแหละ จะมีเหตุการณ์ทะเลาะกันบ่อยขึ้น มีเหตุเลิกราหย่าร้างกันเยอะ ไม่ใช่ทุกคู่หรอกนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังคำว่าเลิกกันแล้วนะ หย่ากันแล้วนะ เลิกราหย่าร้าง แยกทางกันแล้วนะ สุดท้ายก็เลิกกันอยู่ได้เลิกกันอยู่ดี แยกแยกกันไม่ได้ก็เรียกว่ามันไปอยู่กันยากอะไรอย่างนี้ ข้อนี้สำคัญ สิ่งที่จะไม่เหมือนเดิม ข้อนี้คือคู่ชีวิตค่ะ จะไม่เหมือนเดิม ทุกท่านเตรียมอารมณ์ เตรียมการไว้ด้วยเลย ว่าไม่ใช่เตรียมเลิกนะคะ คือเตรียมตั้งรับและหาวิธีที่จะป้องกันชีวิตคู่ค่ะ ดาวเสาร์โคจรสัมพันธ์กับดาวศุกร์นี้ ส่วนใหญ่จะ ทายด้านลบมากกว่า แปลว่าแรงกดดันในชีวิต ครอบครัวจะหนักกว่าเดิม ฟังแล้วอย่าตกใจนะ เพราะว่าเราก็พยายามที่อยากจะให้พูด ให้มันซอฟต์สบายใจ และบอกว่าชีวิตคู่ดีแหละยังคงยากนะ แต่ว่าบททดสอบของเราว่าบททดสอบไม่ใช่ว่าชีวิตมันจะต้องเป็นไปตามดวงชะตาเสมอไป ในบททดสอบมา ถ้าเราผ่านบททดสอบนี้ มันก็อยู่กันได้ดี รักกันได้นานมากด้วย ท่านรู้หรือไม่ว่าในสภาวะของดาวเสาร์ที่สัมพันธ์กับชีวิตของเรา หรือสัมพันธ์กับชีวิตคู่ ถ้ามันมาในมุมลบนะคะ แล้วผ่านไปได้ เราจะรักกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราผ่านมรสุมครั้งใหญ่กันมา ทุกท่านก็เห็นแบบเพื่อนของเราร่วมรบกันมาอะไรแบบนี้ เราอาจจะเห็นจากข่าว เห็นในหนังละครกันไหมคะ พอแบบผ่านไปผ่านมาตายขึ้นมาในสมรภูมิ ตอนจบก็ใครที่รอดนี่กอดกันกลมเลย รักกันยาวนานตลอดกาล นี่มันต้องผ่านบททดสอบหรือมรสุมครั้งใหญ่ ชีวิตคู่มันถึงจะไปกันได้ มันจะรักกันมาก รักกันนาน รักกันเหนียวแน่น รักกันแน่นที่สุด รักกันสุดยอดอะไรอย่างนี้ ข้อนี้ชีวิตจะไม่เหมือนเดิม คือจะมีเหตุให้เลิกราหย่าร้างกันมากขึ้น แต่ถ้าผ่านมันไปได้ชีวิตไม่เหมือนเดิม คือจะรักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ คือเราจะไม่ทิ้งเธอ ยังไงฉันก็จะไม่ทิ้ง เพราะว่าผ่านจุดวิกฤตของชีวิตคู่มาขนาดนี้ ในช่วงสองปีครึ่งจากนี้นะคะ และอยู่กันได้แปลว่าเขาให้ใจเราทุกอย่าง เราก็ให้ใจเขาให้ความสำคัญ ให้ความสัมพันธ์หนักแน่นมาก จากนี้ไปมันก็ไม่เจออะไรที่หนักหนาขนาดนี้มาก่อน แล้วนี่มันก็แจ๋วเลยสิ คือสิ่งที่จะบ่งบอกว่าชีวิตความรัก ชีวิตคู่ ครอบครัว ตัวที่จะไม่เหมือนเดิมนะคะคืออาจที่จะแลกแตกกันเลยก็ได้ แล้วมันก็รักกันมากขึ้น ฉะนั้นข้อแรกคือนิสัยใจคอไม่เหมือนเดิม ข้อที่สองคือเรื่องของการเงิน หรือว่าที่อยู่อาศัย บอกที่อยู่อาศัยไม่เหมือนเดิม ข้อที่สามคือชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัวจะไม่เหมือนเดิม ฉะนั้นสิ่งใดที่ไม่เหมือนเดิมก็เปลี่ยนแปลงดาวเสาร์ ส่วนใหญ่มันจะเป็นดาวแห่งความกังวล เขาบอกดาวเสาร์นี้เป็นดาวที่ร้าย ที่เราไม่ว่าร้ายนะคะ เราว่ามันดุมากกว่า มันดุมันมักจะกรองชีวิตของเราอีกขั้นหนึ่งให้อยู่ในสภาวะที่เราจะนิ่งขึ้น ถ้าผ่านดาวเสาร์ได้เราจะรักกันมากขึ้น ถ้าผ่านดาวเสาร์ได้ในชีวิตคู่ เราจะมั่นคงในชีวิตหน้าที่การงาน หรือว่าในอสังหา หรือว่าที่อยู่อาศัยมากขึ้น การโยกย้ายแต่ละครั้งของดาวเสาร์ อิทธิพลผ่านดวงดาวเสาร์นี้ บางทีมันจะอยู่ได้ที่ถาวรหรือว่าที่อยู่แห่งใหม่ ที่มันดีต่อชีวิตเรามากที่สุดค่ะ จากนี้ไปยาวๆ ฉะนั้นแล้ว ถ้าผู้ที่ย้ายเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ มันมีโอกาสที่จะได้อยู่ในที่ที่อยู่แล้วมีความสุข หรือว่าอยู่แล้วมั่นคงกว่าเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนที่อยู่อาศัย แล้วก็ชีวิตที่เป็นเหมือนเดิม คือชีวิตคู่ ครอบครัว อันนี้เราขีดเส้นใต้ไฮไลท์เลย คือคู่กับครอบครัว ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินได้ฟัง หรือว่าอาจจะเคยผ่านชีวิตคู่ ที่เจอมรสุมหนักๆแล้ว เอาชีวิตหลังจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงไป เนี่ยรอบนี้นะคะ วงรอบมันมาอีกแล้วค่ะ ดาวศุกร์สัมพันธ์กับดาวศุกร์ ดาวเสาร์หรือโคจรสัมพันธ์กับดาวศุกร์ ในดวงเมืองมันจะเกิดการกลองเขย่า ให้ใครที่ไม่ได้เป็นคู่ครองหรือคู่แท้ของเรา หรือว่าควรที่จะอยู่กับเราในอนาคตนะคะ ให้กระเด็นออกไปจากชีวิตของเรา ออกจากชีวิตเราไปนะคะ นี่แหละอยู่ที่ว่าเราจะรับมือได้หรือเปล่า เรารับหรือทำใจได้หรือเปล่า แน่นอนไม่มีใครที่จะอยากสูญเสีย หรือว่าจะสูญเสีย ไม่เคยมีใครที่จะชอบ แต่ว่าถึงเวลาที่จะเขย่าความสัมพันธ์ของชีวิตคู่อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเราแบบโอ้โห รักกันดีกอดกันกลม ทุกท่านนึกออกไหมคะว่าเวลาที่เราเล่นเครื่องเล่นอะไรก็ตาม ที่มันเขย่าเยอะๆถ้าจับกันดีกอดกันแน่นๆ แล้วผ่านจุดนั้นมาได้ ความรักก็จะเหมือนเดิม รักกันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทุกท่านเตรียมตัวนะคะ เห็นไหมข้อที่สามคือชีวิตคู่จะไม่เหมือนเดิม ข้อต่อมานะคะ นอกจากเรื่องของตัวเองที่อยู่อาศัยแล้ว ก็คือชีวิตคู่ ชีวิตคู่จริงๆ ตัวเองมันเป็นเรื่องอาชีพนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญ อาชีพจะไม่เหมือนเดิม แรงกดดันของดาวเสาร์จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ที่สถานที่เดิม สถานะเดิม เราอาจจะต้องหาอาชีพใหม่ เราอาจจะต้องหาอาชีพเสริม เราอาจจะต้องหาอะไรใหม่ๆ ทำควบคู่กันไปกับงานประจำ แปลว่าเดี๋ยวทุกท่านจะเจอแบบทั้งอยากเปลี่ยนชีวิต เรื่องของการงานด้วย หรือว่าไฟบังคับ ให้เราเปลี่ยนชีวิตด้วย นี่คือสิ่งที่ต้องเจอ ซึ่งเราก็ดูว่าแต่ละคนนั้นอาจจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนงานเตรียมตัว เราว่ามันจะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนงานครั้งสำคัญ ยุคหนึ่งในชีวิตของคนเราที่จะเปลี่ยนงานหรือตกงาน หรือได้งานใหม่ หรือได้อาชีพใหม่ๆ พร้อมพร้อมกันมากที่สุด ยุคหนึ่งนะคะ จะเรียกว่ายุคทอง หรือยุคอะไรก็ตามแต่ เกิดแรงเปลี่ยนแปลงแน่นอน อาจจะย้ายบริษัทหรือบริษัทปิดตัว จะมีเหตุการณ์เหล่านี้ถี่ๆเยอะมาก ฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะเปลี่ยนงานก็ถึงเวลาของคุณที่จะเปลี่ยน ถ้าใครจะอยากทำธุรกิจส่วนตัว ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านจะหาช่องทาง ถ้าเราพร้อมที่จะทำ ถ้ารู้สึกไม่พร้อมเราก็ถอยเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องค้างคาใจ จะทำธุรกิจส่วนตัวดีไหม อะไรอย่างนี้ ถ้าเราหาข้อมูลต่างๆในช่วงนี้ เราก็จะเห็นตัวเองว่าเราควรที่จะทำในสิ่งที่อยากไหม หรือแท้จริงมันคือความอยาก แต่เราทำจริงๆ มันอยากก็มี ฉะนั้นแล้วหรือว่าบางคนอาจจะเรียกว่าอยู่ๆเปลี่ยนงานแบบปุบปับฉับพลัน เช่น บริษัทปิดตัว เช่น ถูกให้ออก หรือบางทีออกเองแล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่ เห็นไหม มันจะเป็นยุคของการโยกย้ายงานมากที่สุดครั้งหนึ่ง ในรอบชั่วชีวิตของเราค่ะ นี่แหละค่ะรอบนี้เลยเปลี่ยนงานนะคะ เพื่อนเปลี่ยนเราเปลี่ยน คนในบ้านเปลี่ยน ครอบครัวเปลี่ยน หรือเพื่อนร่วมงานที่เคยทำงานร่วมด้วยเปลี่ยน มันจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลง เรื่องงานครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งค่ะ ในยุคหนึ่งของชีวิตคนที่นี่คือแรงที่จะเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นถ้าเราดูบทสรุปข้อแรก คือการเปลี่ยนตัวเองมีวินัยมากขึ้น จับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัดมัธยัสถ์หรือว่ารู้จักการทำงาน วิธีการใช้ชีวิตได้รอบคอบขึ้น ข้อที่สอง เปลี่ยนเรื่องที่อยู่อาศัย จะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อย หรือเปลี่ยนอะไรก็ตาม อยู่ที่ชีวิตของเรานะคะ จะมีการโยกย้ายหรือมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดเจน ข้อที่สาม การเปลี่ยนแปลงเรื่องของชีวิตคู่ ชีวิตครอบครัว ข้อที่สี่ ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเรื่องของหน้าที่การงาน ครั้งสำคัญของชีวิต ไม่คิดว่าจะย้ายก็ได้ย้ายเฉยเลย ไม่คิดว่าจะได้อยู่ที่อื่นก็ไปอยู่ที่อื่นเฉยเลย ฉะนั้นแล้วทุกท่านคะ ถ้าใครที่ฟังมาถึงจุดนี้ ให้เตรียมตัวพร้อมได้เลยค่ะ ทุกท่านต้องบอกว่าเรา บางคนณจุดปัจจุบันนี้ไม่เคยเลยที่จะมีประโยคหนึ่ง ไม่เคยคิดเลยว่าจะเปลี่ยนประโยคนี้แหละ มันทำให้เรารู้ได้ว่าไอ้ประโยคนี้มันไม่มีจริง คือมีความคิดว่าไม่น่าเปลี่ยนแล้วนะ สุดท้ายมันเปลี่ยนแปลงเฉยเลย ฉะนั้นแล้วถ้าใครฟังคลิปนี้จนจบนะคะ ทุกท่านเตรียมรองรับมือความเปลี่ยนแปลงคร่าวๆในใจไว้ได้เลย เราเชื่อว่าอยู่ในช่วงของสองปีครึ่งนี้ ดาวเสาร์ขยับดวงชะตาของเราแน่ จริงๆมันมีข้ออื่นอีกนะ มีเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่แหละค่ะ ดาวเสาร์สัมพันธ์กับสุขภาพร่างกาย บางคนแบบมีเหตุให้ป่วยหนักก็มีค่ะ มีเหตุให้แข็งแรงดีขึ้นก็มี อยู่ที่ว่าดวงชะตาของคนแต่ละคนเป็นอย่างไร แต่อย่างน้อยก็ให้รู้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ มันประมาณนี้ก่อน กับการที่ดวงดาวรอบนี้ย้ายไม่ธรรมดา ชีวิตหลายอย่างนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้มอบให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ